สวัสดีครับ ผมนาย Natachai Sotipan รหัสประจำตัว หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ซี พี sec หนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการแยกชื่อกับแล้วก็คำนำหน้าชื่อ แล้วก็นามสกุลไปอยู่ในคนละคอลัมน์กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดไฟล์งานที่เราต้องการจะแยกชื่อก่อนนะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อเนี่ยไปเป็นตัวเลข วิธีการนะฮะก็คือกดค้นหาและเลือก กดแทนที่ครับ แล้วก็สิ่งที่ค้นหาเนี่ยเราจะแทนด้วยคำนำหน้าชื่อ สิ่งที่แทนด้วยเนี่ยเราจะใส่เป็นตัวเลขแทนนะครับ แล้วก็กดแทนที่ทั้งหมดครับ แล้วก็ทำอย่างนี้กับนางสาวด้วยครับ อพอเราแทนที่ทั้งหมดแล้วคำนำหน้าชื่อทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นตัวเลขแทนครับ ต่อไปนะครับเราก็จะคลุมรายชื่อทั้งหมดนะครับ โดยการกด Shift N แล้วก็เลื่อนสองลูกศรดูนะครับ รายชื่อทั้งหมดก็จะถูกคลุมนะครับ ต่อไปเราไปที่ข้อมูลนะครับกดข้อความเป็นคอลัมน์นะครับ ติ๊กเลือกตรงความกว้างคงที่นะครับ กดถัดไป เราก็เลือกอขนาดความกว้างก็คือแค่ตัวเลขนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ อันนี้ปลายทางผมจะขอย้ายไปอยู่ตรงช่อง B นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะมา แยกชื่อกับนามสกุลออกนะฮะ เราก็ทำเหมือนกับ ที่เราทำแยกคำนำหน้าชื่อนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะแยกด้วยการเว้นวรรคแทน คลุม ชื่อทั้งหมดก่อนนะครับ ก็กด Shift N แล้วก็ลูกศรลงนะครับ แล้วก็เลือกกดเลือกข้อความเป็นคอลัมน์นะครับ แล้วเลือกอมีการใช้ตัวคั่นกดถัดไปครับ แล้วก็ติ๊กเอาติ๊กแท็บออกไปติ๊กตรงช่องว่างแทนนะครับ
Hello, I'm Jim Rockwell. Our program is People in Jazz, and today our man in jazz is Wes Montgomery.
แล้วก็ กดถัดไป แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ
And many years ago, about nineteen fifty-nine, well, it was indeed in nineteen fifty-nine,
ผม ขอแก้ไขอะไรนิด
a dear old friend with whom I had been associated owned a record company, which was Riverside, sent me a demonstration record of uh, an album he was about to release.
หน่อยนะครับ
And it was a guitarist then quite unknown.
โอเค เสร็จ แล้วนะครับ เรา ก็มาแปลงคำนำหน้าชื่อที่ เราเปลี่ยนเป็นตัวเลขเนี่ย
It was Wes Montgomery.
เป็นคำว่านายกับนางเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ ตัวที่มันมีแยกคำนำหน้าชื่อ ชื่อ แล้วก็นามสกุลเรียบร้อยนะครับ ผมขอจบการแสดงวิธีการไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ